สวัสดีครับพ้อกับคนแรมทางอีกคือเก่าครับ พอดีมีน้องๆหลายคนที่เพิ่นติดตามคลิปเกี่ยวกับการจัดตกแต่งสวนของคนแรมทางนะครับ เพิ่นเห็นหน้าเพิ่นก็เข้ามาถามว่าพี่ไปเรียนมาจากไสพี่ไปเบิ่งมาจากไสจัดสวนนั่นพี่คือเฮ็ดเป็นแล้วมันแพงบ่มันใช้เงินหลายบ่นะครับมื้อนี้ก็เลยสิถือโอกาสตอบคำถามเหล่านั้นให้พวกเราทุกคนได้ยินได้ฟังนำครับพร้อมกับสิพาหมู่เราจัดสวนไปพร้อมกันเด้อครับเด้อ อันแรกเลยอยากบอกหมู่เราว่าบ่เคยไปเรียนมาจากไสครับการจัดตกแต่งสวนนี่แต่ก็อาศัยว่าเราเดินทางดู๋ไปหั้นมานี่ดู๋ไปรู้ไปเห็นมาหลายหม้องก็เอามาต่อยอดเป็นความคิดเจ้าของครับว่าเราอยากได้แบบใดเราอยากเฮ็ดแบบใดครับ เดี๋ยวมื้อนี้เรามาซอยกันจัดมุมตรงกลางของเนินกลางสวนนี่ลองเบิ่งนะครับผมเพราะของเก่าเนี่ยมันโทรมแล้วแล้วเราเบื่อแล้วเดี๋ยวเรามาลองจัดใหม่กันครับส่วนด้านซ้ายนะเราจัดไปในคลิปก่อนนี่แล้วนะครับผมอันแรกสุดเลยที่เราสิพากันเฮ็ดตอนนี้นะครับคือย้ายต้นทองอุไรออกจากกระถางที่เราก่ออิฐนี่ครับออกครับเพราะว่ามันเริ่มใหญ่เริ่มรกแล้วนะครับแล้วก็กระถางมันสิแตกเราซื้อมาปีกายเนี่ยนะครับในต้นละห้าสิบบาทต้นน้อยๆค่าศอกเนี่ยแหละครับผมนี่ปีเดียวแค่นั้นเองนะครับมันต้นถ่วมบักใหญ่เลยนะครับเอาไว้บ่ได้แล้วนะครับเราต้องย้ายมันหนีไปหม่องอื่นแต่ว่าเราบ่ทิ่มดอกครับเพราะว่าทองอุไรมันปลูกง่ายดอกมันสวยดอกสีเหลืองงามเคลื่อนย้ายก็ง่ายนะครับว่าตั้งแต่มันมีหากแน่มีดินติดไปแน่มันก็ติดล่ะครับผมทองอุไรเนี่ยบ่แม่นแนวปลูกยากครับ การที่เฮาสิเป็นคนจัดตกแต่งสวนที่สวยงามที่น่าสนใจนี่มีคุณสมบัติที่สำคัญอยู่สามข้อครับข้อแรกเลยก็คือเฮาต้องมีใจมักครับบ่ใจมักนี่เฮ็ดบ่ได้เลยครับ ข้อที่สองต้องมีจินตนาการอันนี้สำคัญเลยล่ะครับถ้าเฮาใจมักและเฮามีจินตนาการเฮาก็สิสามารถสร้างสรรค์ชิ้นงานที่น่าสนใจที่สวยงามออกมาได้ครับผม เฮาสิสังเกตว่าถ้าเฮาใจมักอิหยังสักอย่างหนึ่งนี่เฮาไปเห็นอยู่ไสเฮาก็มักเฮาก็อยากได้การแต่งสวนคือกันครับถ้าเฮาใจมักเฮาไปเห็นสวนเห็นอิหยังอยู่ไสเฮาก็สะดุดตาเฮาก็มักเฮาก็อยากได้แล้วถ้าเฮามีจินตนาการบัดนี้เฮาก็สิคิดฮอดเรือนเฮาคิดฮอดหม้องที่เฮาสิจัดว่าโอ้มันสิสามารถนำไปจัดเรือนเฮาแบบนี้แบบนี้ได้บ่น้อนั่นล่ะครับคือจินตนาการแล้วเฮาก็สิสามารถสร้างสรรค์ชิ้นงานของเฮาออกมาได้กลายเป็นผลงานที่สร้างสรรค์เป็นตัวของตัวเองครับผม คุณสมบัติข้อสุดท้ายครับคือการลงมือทำครับบ่ว่าเฮาสิมักขนาดใดมีจินตนาการขนาดใดถ้าบ่ลงมือทำบ่มีทางที่สิมีผลงานที่สร้างสรรค์ขึ้นมาได้ครับ ลงมือทำลงมือเฮ็ดครับเฮ็ดอิหยังดู๋ๆก็เก่งอันนั้นล่ะครับผม บัดเทื่อนี้เฮามาคุยกันในเรื่องค่าใช้จ่ายครับ เฮาต้องยอมรับความจริงว่าในโลกใบนี้บ่มีหยังที่บ่มีการลงทุนครับแต่ในการจัดตกแต่งสวนเฮาสามารถลงทุนแบบประหยัดได้ครับหมู่เฮาเห็นกระถางปูนสี่เหลี่ยมแปดใบอยู่ด้านหน้านี่บ่ครับห้าใบเป็นใบน้อยอีกสามใบเป็นใบขนาดกลางครับกระถางปูนทั้งแปดใบนี้นะครับเฮาซื้อมาจากหม่องเพิ่นปั้นอยู่อำเภอกำมะลาไสยกาฬสินธุ์มันเลยซื้อได้ถืกครับกระถางน้อยเฮาซื้อมาแค่กระถางละห้าสิบบาทกระถางขนาดกลางเฮาซื้อมากระถางละร้อยบาทครับถ้าอยู่ในท้องตลาดบ่ได้นะครับใบหนึ่งสี่ห้าร้อยเลยล่ะนะครับพอดีเฮาหูจักกับคนที่เพิ่นปั้นเฮาก็เลยไปซื้อเอาจากหม่องเพิ่นปั้นเลยมันเลยได้ราคาถูก แล้วก็อีหลีแล้วกระถางปูนแบบนี้นะครับเฮาปั้นเองก็ได้ครับถ้ามันครับเพราะว่าแบบพิมพ์มันมีขายในเฟซทั่วไปเลยครับผมแต่เฮาเลือกซื้อเพราะว่าเฮาซื้อจากเพิ่นก็ราคามันก็ถูกอยู่บ่ได้แพงอีหยังครับส่วนต้นเศรษฐีไซงอนที่เฮากำลังปลูกอยู่ตอนนี้นะครับเฮาซื้อมาเมื่อสามสิบกว่าปีที่แล้วนะครับที่สนามมิ่งเมืองสกลนครกระถางละสิบบาทครับผมแล้วเฮาก็ขยายพันธุ์เรื่อยมาโดยนี้เฮามีหลายร้อยกระถางครับเศรษฐีไซงอนเป็นไม้ประดับที่ปลูกง่ายครับแยกกอลงปลูกได้เลยครับผมแล้วก็ทนแดดทนแล้งครับแต่ว่าปีที่แล้วเนี่ยเฮาค่าตั้งแต่เมาคักหลายบ่ได้หดคักหลายนะครับจนมันตายไปเป็นร้อยๆกระถางเลยล่ะครับซึ่งต้นไม้ทุกต้นอยู่นี่เฮาบอกตลอดนะครับว่าต้องทำใจต้องกระทุ่มครับคำว่ากระทุ่มในภาษาอีสานเนี่ยก็คือโคตรอดทนครับเพราะว่าลังเถื่อยามเฮาเมามาเนี่ยเฮาบ่ได้หดหลายอาทิตย์เลยนะครับผมถ้าบ่กระทุ่มนี่ตายเรียบเลยครับต้นไม้ในนี่ครับเพราะฉะนั้นคุณสมบัติต้นไม้ดอกไม้ประดับหรือไม้ยืนต้นก็ตามครับในสวนของเฮานี่ต้องกระทุ่มครับ สำหรับดินปลูกนะครับอยู่นี่เฮาสิใส่ดินปลูกราคาถูกจากท้องตลาดครับเจ็ดถุงร้อยแน่แปดถุงร้อยแน่เก้าถุงร้อยแน่สิบถุงร้อยแน่นะครับแล้วเฮามาผสมกับดินเก่าของเฮาในกระถางเก่าๆของเฮาอะครับแล้วก็ ขี้งัวขี้ควายหรือปุ๋ยคอกเนี่ยครับผสมกันใหม่นะครับเพื่อให้ได้ดินตามที่เฮาต้องการนะครับเพราะว่าหยังพอต้นไม้แต่ละประเภทมันก็มักดินบ่คือกันอีกครับเฮาต้องปลูกดูๆเฮาจังสิฮู้ว่าต้นไม้ประเภทใดมันมักดินประเภทใดแล้วเฮาควรที่ผสมแบบใดครับต้องอาศัยการลงมือทำที่เว้านั่นแหละครับแต่ถ้าเฮาขี้คร้านนะครับดินคุณภาพดีตามท้องตลาดวืดบ่ยากครับแต่อาจสิแพงแน่อาจสิห้าถุงร้อยสี่ถุงร้อยอย่างประมาณนี้ครับเฮาก็ซื้อจากท้องตลาดก็ได้ครับถ้าเฮาขี้คร้านปรุงขี้คร้านผสมเองครับแต่ถ้าเฮาคิดมันหรือว่าเฮาอยากทดลองผสมดินด้วยตัวเองซึ่งมันสิดีกว่านะครับเพราะเฮาสิฮู้ต้นไม้พันธุ์ใหม่ของเฮาอย่างที่บอกวันมักดินแบบใดเฮาก็สิเรียนรู้ไปเรื่อยๆล่ะครับเฮาก็สิปรุงเองผสมเองเป็นเองครับผม อยู่ในสวนหรือในเฮือนเฮานี่นะครับปลอดสารพิษ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับอย่าว่าแต่ปลอดสารพิษเลยครับถุงพลาสติกปลิวกายเฮือนซื่อๆก็ยังซังครับผม แต่ว่าปุ๋ยเคมีเนี่ยอาจจะใส่บ้างนะครับในกรณีที่พืชบางประเภทนะครับที่ต้องได้ใส่สารเคมีคือปุ๋ยเคมีเนี่ยครับซอยน้อยหนึ่งครับก็อาจจะได้ใส่จักหน่อย แต่ปกติแล้วเฮาใส่ตั้งแต่ปุ๋ยคอกขี้งัวขี้ควายขี้ไก่เท่านั้นครับเพราะฉะนั้นการเฮ็ดสวนตกแต่งสวนของเฮานี่เทิงประหยัดเทิงเป็นผลดีต่อสุขภาพแน่นอนเลยครับ ตอนนี้เฮาก็แต่งมุมนี้เรียบร้อยแล้วครับแต่ว่าเฮาบ่ได้เอาต้นไม้ที่เฮาเพาะไว้ที่มันงามแล้วทั้งหมดนะครับเฮามาขยายพันธุ์อยู่ตรงนี้เลยครับมันก็เลยสิทรงเหี่ยวๆในจักหน่อยนะครับแต่ว่าบ่เป็นหยังครับต่อไปก็ขึ้นอยู่กับการดูแลของเฮาหดน้ำหดในให้มันพอมันติดแล้วใส่ฝุ่นใส่ฝอยแล้วมันก็สิงามเองครับผมแต่ถ้าหมู่เฮาผู้ใดมักแบบจัดแล้วสวยงามเลยนะครับอันนั้นก็ต้องมีโรงเพาะชำล่ะครับเพาะไว้ตลอดตลอดให้มันงามอยู่เสมอเวลาเฮาจัดแต่ละเทื่อก็เอาอันที่มันงามแล้วมาตั้งเลยครับอันนั้นก็สิสามารถจัดสวนแบบงามได้ทันทีครับในกระถางในอูในแองนี่ก็เป็นต้นล่างทองครับเฮาซื้อมากระถางละร้อยเดี๋ยวนี้เฮาก็ขยายพันธุ์ไปได้หลายสิบต้นละครับเดี๋ยวหมู่เฮามาเบิ่งวัสดุอื่นๆครับอันนี้ก็เป็นเศษไม้ที่เฮามาตัดเป็นท่อนๆเอามาเฮ็ดเป็นแนวกั้นครับให้มีมิติขึ้นมาอันนี้ก็เป็นหินแม่แรงครับทิ่มอยู่ทั่วทีปทั่วแดนน้ำขางทางบืดบ่อยากครับ อันนี้ก็เป็นอูเป็นแอ่งห้างนะครับอันเตี้ยๆนี่ก็บ่มีก้นนะครับเฮาเห็นคนเพิ่นเอาถิ่มเฮาก็ไปเก็บมาขอมาครับ ไฮไลท์อยู่ตรงนี้ครับผมเฮาเห็นบ่อน้ำของยุโรปเขาเฮ็ดแบบนี้เฮาก็เลยคิดอยากได้นำนะครับแต่เฮาสิเอามาเฮ็ดเป็นกระถางครับพอดีอยู่แถวบ้านมีโรงปั้นอิฐนะครับเฮาเลยไปเซียวอิฐม่อนแบบซีฮู้มาสองร้อยก้อนนะครับเขาขายราคาส่งให้เฮาก้อนละหนึ่งบาทยี่สิบตังค์ถ้าอยู่ท้องตลาดราคาประมาณก้อนละสองบาทครับพอมันเป็นบ่อน้ำเฮาก็คือฮอดท่อส้วมทันทีเลยครับเฮาเลยไปซื้อท่อส้วมท่อแปดสิบเขาขายท่อละร้อยมาเป็นแบบนะครับใส่ทางในนะครับเสร็จแล้วเฮาก็เอาอิฐเฮานี่ครับมาก่ออ้อมทางนอกเป็นวงกลมตามลวดลายที่เฮามักครับส่วนฝาเนี่ยก็เป็นฝาปิดท่อส้วมนะครับเฮาเก่ามาปิดท่อเฮาคือกันครับปิดหูท่อเฮาคือกันครับ รวมๆกันแล้วก็เป็นกระถางเป็นแท่นนะครับ ส่วนนางฟ้าน้อยคนสวยนางนี้นะครับเฮาเห็นเลาอยู่ลานปั้นขอนแก่นครับ ราคางานชิ้นนี้ปกติน่าสิอยู่ที่ แปดพัน ถึง หนึ่งหมื่น บาทครับ แต่เฮาได้เลามาในราคา สองพัน บาทครับ เจ้าของร้านเพิ่นก็บ่อยากขายดอกครับเพราะเป็นงานที่บ่สมบูรณ์ครับ เพราะว่าปีกเลาหักข้างหนึ่งครับผม แต่ว่าเฮาว่าเออมันเก๋ดีว่ะแล้วเฮาก็บ่ได้เอาเลาไปบินหม่องใดดอก เฮาสิเอาเลามาวางไว้แท่นอยู่หน้าบ้านครับ เจ้าของร้านเพิ่นก็เลยยอมขายให้ครับ เฮาก็เลยได้เลามาเป็นนางฟ้าของบ้านนะครับ ซึ่งในการจัดตกแต่งสวนจัดตกแต่งบ้านนะครับบ่ว่ามุมใดก็ตาม ต้องมี interest point นะครับ หรือจุดเด่นหรือจุดสนใจครับ มุมนี้ของเฮาแล้วก็บ้านเฮาก็เลยได้นางฟ้าคนสวยคนนี้ เป็นจุดเด่นเป็นจุดสนใจของบ้านครับ
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings.
มุมสวนมุมนี้แต่เฮาจัดแบบซื้อทุกสิ่งทุกอย่างตามท้องตลาดเลยนะครับ เอาให้เต็มสูบเทิงดอกไม้เทิงกระถางนะครับ มูลค่าของเฉพาะมุมนี้อยู่ที่ประมาณ สามหมื่น บาทครับ แต่เฮาจัดแบบประหยัดประหยัดของเฮานะครับ โดยใส่วัสดุแบบที่เห็นนะครับ วัสดุที่เฮาสามารถหาได้ในพื้นที่และเป็นวัสดุเหลือใช้เหลือสอยก็มี วัสดุที่เฮาหาเองก็มีผลิตเองก็มีต้นดอกไม้ที่เฮาสะสมมาก็มีนะครับ เฮาใส่เงินเพียงแค่บ่ถึง สี่พัน บาทครับผม
We're gonna be two hearts running wild.
การสิจัดตกแต่งสวนให้สวยงามนี่ครับ บางเทื่อเราต้องเป็นนักสะสมคือกันครับ บ่ว่าสิเป็นสะสมต้นไม้พันธุ์ไม้ สะสมวัสดุอุปกรณ์ต่างๆ บ่ว่าสิเป็นปูนปั้น บ่ว่าสิเป็นกระถาง ตุ๊กตุนตุ๊กตา หลายสิ่งหลายอย่างครับ เพื่อเวลาเราจัดตกแต่งสวนนี่ เราสิสามารถเลือกใช้ได้อย่างหลากหลายนำมาประกอบกัน เฮ็ดให้เราได้สวนสวยดั่งใจมักครับผม
We're gonna do it all again.
ตอนนี้ก็ผ่านมา สี่สิบห้า มื้อแล้วครับ สวนเราก็เริ่มตั้งโตได้แล้ว เริ่มสิมีความงามขึ้นมาจักหน่อยครับ แต่ว่าก็คงสิต้องรอเวลาอีกจัก สองสาม เดือนเข้าหน้าหนาวครับ มันจั่งสิสวยงามเบ่งบานขึ้นมานะครับ จั่งต้นหญ้าน้ำพุนี่ เราซื้อมาสามกระถางร้อยนะครับเนี่ย เดี๋ยวจักหน่อยมันเกิดดอกงดงามขึ้นมามันก็สิสวยงามเลยครับผม มาถึงหม่องนี้ก็ถึงเวลาที่พวกเราสิต้องล่ำลากันแล้วครับผม ถ้าถูกอกถูกใจคอนเทนต์แนวนี้ก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เด้อครับเด้อ แล้วก็อย่าลืมเป็นกำลังใจกับคนแรมทางนะครับผม ซอยกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจกันเด้อครับเด้อ พ้อกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ